สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและน้องๆทุกคนค่ะพบกับครูปูในรายการภาษาไทยไม่จำกัดรายการที่จะพาน้องๆไปเรียนรู้ภาษาไทยผ่านเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจเพราะภาษาไทยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในหนังสือหรือในห้องเรียนเท่านั้นแต่ภาษาไทยอยู่รอบๆตัวเราค่ะและในวันนี้นะคะครูปูก็มีพยัญชนะไทยตัวที่ 21 มาเป็นผู้ช่วยและเป็นอักษรกลางด้วยนั่นก็คือตัวตอนั่นเองค่ะแต่จะเป็นตออะไรนะครูปูบอกใบ้ให้ว่าเป็นพืชชนิดหนึ่งมีใบยาวมีกลิ่นหอมสามารถนำไปทำเป็นเครื่องดื่มหรือไปทำเป็นกระทงก็ได้คำตอบก็คือตอเตยนั่นเองค่ะ น้องๆ คะก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเตยวันนี้ครูปูมีคำใหม่จากพจนานุกรมคำใหม่ของราชบัณฑิตยสภาซึ่งคำใหม่นะคะก็เป็นคำที่อาจจะมีใช้เดิมอยู่แล้วแต่นำมาสื่อสารในความหมายใหม่หรืออาจจะเป็นการบัญญัติความหมายใหม่ก็ได้ค่ะวันนี้ครูปูจะพาน้องๆไปรู้จักคำใหม่ที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะตอนั่นก็คือคำว่าเต้าข่าวค่ะคำว่าเต้าข่าวใช้เป็นคำกริยามีความหมายว่าแต่งเรื่องขึ้นมาใหม่แล้วนำเสนอเป็นข่าวตัวอย่างประโยคเช่นถ้าคุณเขียนเต้าข่าวแบบนี้นอกจากจะถูกฟ้องร้องแล้วจะยังไม่มีใครซื้อหนังสือของเราด้วยค่ะ น้องๆ คะวันนี้เราจะมาเรียนรู้ภาษาไทยผ่านเรื่องราวของต้นเตยกันนะคะแต่ก่อนอื่นนะคะน้องๆ เคยเห็นต้นเตยไหมคะต้นเตยมีลักษณะอย่างไรแล้วมีกลิ่นอย่างไรน้องๆ เคยเห็นไหมคะวันนี้ครูปูจะพาน้องๆ ไปรู้จักเตยชนิดหนึ่งซึ่งมีชื่อว่าเตยทะเลค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะครูปูมีคำถาม3ข้อมาเป็นเป้าหมายในการดูและฟังเรามาดูคำถามด้วยกันเลยค่ะ คำถามข้อที่1เตยทะเลที่จะนำมากินต้องมีลักษณะอย่างไร คำถามข้อที่2ใบเตยทะเลมีลักษณะอย่างไรและคำถามข้อที่3เตยทะเลเป็นพืชพื้นเมืองของที่ใด น้องๆ คะตั้งใจดูและฟังเราจะไปหาคำตอบด้วยกันในรายการภัตตาคารบ้านทุ่งค่ะ
ลุงสมนึกเล่าให้สตางค์ฟังว่าเตยทะเลนั้นไม่ได้เป็นพืชที่มีคนนำมารับประทานกันทั่วไปแต่ชาวบ้านชายเนินหมู่10นี้ส่วนใหญ่มีเชื้อสายเป็นชาวไทยเกาะกงที่อพยพลี้ภัยสงครามซึ่งเมื่อครั้งบรรพบุรุษย้ายมาตั้งรกรากใหม่ๆนั้นไม่มีอะไรจะกิน เห็นว่ามีต้นเตยทะเลเยอะจึงได้เกิดกระบวนการเรียนรู้ที่จะนำพามาปรุงเป็นอาหารและสืบทอดมาเป็นภูมิปัญญาสู่ลูกหลานในยุคปัจจุบัน เตยทะเลที่จะนำมากินได้นั้นจะต้องเป็นต้นที่มีอายุน้อยโคนใบสีออกขาวนวลแสดงว่ายอดกำลังอ่อนได้ที่ ทุกวันนี้ถึงแม้ว่ายอดเตยทะเลจะไม่ได้ทำอาหารรับประทานกันเป็นประจำเนื่องจากกรรมวิธีที่ค่อนข้างยากลำบากแต่ชาวบ้านหมู่10บ้านชายเนินนี้ก็ยังคงอนุรักษ์และสืบสานอาหารจากต้นเตยทะเลเป็นหนึ่งใน7นิเวศพิพิธภัณฑ์หรือพิพิธภัณฑ์ทางธรรมชาติของจังหวัดตราดอีกด้วยล่ะครับ ลักษณะทั่วไปเตยทะเลเป็นไม้ยืนต้นสูงประมาณ 4-8 เมตรแตกเป็นกอรวมกันเป็นพุ่มมีลำต้นตั้งตรงและเอนชูยอดขึ้นลำต้นมักแตกแขนงแยกออกเป็นหลายกิ่ง เตยทะเลนั้นมีรากอากาศเมื่อต้นโตเต็มที่จะแตกออกจากลำต้นแทงปลายลงดินเพื่อช่วยค้ำยันต้นไม่ให้ล้มจากการโดนลมทะเลพัด ยิ่งลูกมันคุณผู้ชมครับ
ยิ่ง
มันคล้ายๆมันมีแบบเป็นภูเป็นภูเขาเรียกคล้ายๆตาสับปะรดเนาะ
ใช่ ใช่แล้วออกเหมือนกันด้วย ออกยอดเหมือนกัน
แล้วก็ลักษณะใบก็คล้ายๆด้วย ใบเป็นใบเดี่ยวออกเวียนรอบลำต้นโคนใบมีลักษณะเป็นกาบหุ้มแผ่นใบเป็นรูปใบดาบขอบใบสองข้างเกือบขนานกัน ขอบใบและเส้นกลางใบด้านล่างมีหนามแหลมแข็งและหากโดนตำเข้าไปจะรู้สึกปวดเหน็บนิดๆนะครับ เตยทะเลนั้นเป็นพืชพื้นเมืองในเขตร้อนพบได้ตามชายหาดทั่วคาบสมุทรในแถบเส้นศูนย์สูตรรอบโลกโดยพบขึ้นอยู่เป็นดงบนชายหาดตั้งแต่หมู่เกาะฟิลิปปินส์เวียดนามไทยคาบสมุทรมาลายูออสเตรเลียอินเดีย ลักษณะผลของเตยทะเลดูคล้ายผลสับปะรดและลูกจากสามารถออกผลได้ทั้งปีเป็นผลรวมลักษณะกลมมีความแข็งเมล็ดรูปกระสวยเมื่ออ่อนผลจะมีสีขาวปนเขียวแล้วเปลี่ยนเป็นสีเขียวเข้มจากนั้นเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วสุดท้ายกลายเป็นสีส้มจัดหรือสีแดงอย่างที่เห็นนี่ล่ะครับ เมื่อมันแก่เนี่ยมันก็จะมีลูกสีสวยมากเลยครับสตังเห็นแล้ว นึกถึง เวลาที่เรา ผ่าลูก จำปาดะที่มันลูกเล็กๆคล้ายๆกับขนุนแต่มันจะเล็กกว่าและหอมกว่าแล้วเราผ่าเอาเปลือกออกแล้วก็ดึงลอกออกมาเนี่ยมันจะเป็นภูเม็ดอย่างนี้เลยนะ เห็นลักษณะของลูกแล้วเนี่ยแหมสีสันเนี่ยน่ากินเหลือเกิน <laughs> แต่กินไม่ได้
ใช่ไม่กินไม่ได้
ครับถ้างั้นเราก็ทำการให้เขาไปเติบโตต่อ
ขยายพันธุ์ต่อ
ขยายพันธุ์ต่อนั้นเดี๋ยวเราเฟี้ยงไปข้างใน
ขึ้นเลยปึ๊บ
1 2 3โอ้โหข้างในเยอะเลยอ่ะ
ออกไปเยอะเลย
โอ้
โอ้
<laughs>
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ หลังจากดูรายการภัตตาคารบ้านทุ่ง เราก็ได้ไปรู้จักเตยทะเลกันมาแล้วนะคะ ซึ่งก็มีลักษณะบางอย่างที่คล้ายต้นเตยทั่วๆไปที่เราเคยพบเห็นกัน และจากคำถาม 3 ข้อน้องๆ ได้คำตอบกันไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยด้วยกันเลยค่ะ คำถามข้อที่ 1 ต้นเตยทะเลที่จะนำมากินต้องมีลักษณะอย่างไรคำตอบก็คือต้องเป็นต้นที่มีอายุน้อยค่ะ โคนใบสีขาวนวลแสดงว่าเป็นยอดอ่อนนั่นเองค่ะ คำถามข้อที่ 2 ใบเตยทะเลมีลักษณะอย่างไรคำตอบก็คือ ขอบใบและเส้นกลางใบของเตยทะเลจะเป็นหนามแหลมแข็ง เมื่อโดนตำจะรู้สึกปวดค่ะน้องๆ และคำถามข้อที่ 3 นะคะ เตยทะเลเป็นพืชพื้นเมืองของที่ใดคำตอบก็คือ เตยทะเลเป็นพืชพื้นเมืองที่พบได้ตามชายหาดทั่วคาบสมุทรในแถบเขตร้อนค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ เราก็ได้ไปเรียนรู้เรื่องเตยทะเลกันมาแล้วนะคะ ซึ่งเตยทะเลก็เป็นพืชพื้นเมืองที่พบในแถบสมุทรเขตร้อนค่ะ น้องๆ คะคำว่าในเป็นคำบุพบท บอกตำแหน่งที่ตั้งและสถานที่ น้องๆ รู้จักคำบุพบทกันไหมคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องคำบุพบทกันค่ะ น้องๆ คะคำบุพบทคือคำที่อยู่หน้านามวลีเพื่อทำหน้าที่ต่างๆ ดังนี้ค่ะ 1. บอกตำแหน่งที่ตั้งสถานที่ เช่น บน ใน ตรง ข้างค่ะ 2. บอกความมุ่งหมาย เช่น เพื่อ สู่ค่ะ และ 3. บอกความเป็นเจ้าของ เช่น ของ และแห่งค่ะ 4. บอกเวลา เช่น เมื่อ ตอน 5. บอกผู้รับผลประโยชน์ เช่น แก่ แด่ 6. บอกเครื่องมือที่ใช้ทำ เช่น จาก ด้วย และ 7. บอกสิ่งที่ต้องการเปรียบเทียบ เช่น กว่าค่ะ น้องๆ คะ และเพื่อเป็นการทดสอบความเข้าใจ ครูปูมีเกมมาให้น้องๆ หาคำบุพบทที่ซ่อนอยู่ในข้อความที่กำหนดให้ พร้อมไหมคะ เราจะมาหาคำบุพบทด้วยกันเลยค่ะ ข้อ 1 หนังสือเล่มนี้เป็นของพี่ น้องๆ คะคำใดเป็นคำบุพบทคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบก็คือคำว่าของค่ะ เป็นคำบุพบทบอกความเป็นเจ้าของค่ะ ข้อที่ 2 กระดาษแผ่นนี้ทำมาจากเยื่อสับปะรด น้องๆ คะ ข้อใดเป็นคำบุพบทคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบก็คือคำว่าจาก เป็นคำบุพบทบอกเครื่องมือที่ใช้ทำค่ะ ข้อที่ 3 ขอมอบช่อดอกไม้นี้แด่คุณ น้องๆ คะ ข้อใดเป็นคำบุพบทคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอกคำตอบก็คือคำว่าแด่ เป็นคำบุพบทบอกผู้รับผลประโยชน์ค่ะ และข้อสุดท้ายข้อที่ 4 ให้หัวหน้าห้องหยิบสมุดการบ้านบนโต๊ะครูมาแจกเพื่อน น้องๆ คะคำใดเป็นคำบุพบทคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอกคำตอบก็คือคำว่าบน เป็นคำบุพบทบอกตำแหน่งที่ตั้งสถานที่ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ ตอบกันถูกต้องไหมคะ เราก็ได้ไปเรียนรู้เรื่องคำบุพบทกันมาแล้วนะคะ และตอนนี้ตอเตยก็พร้อมแล้วที่จะพาน้องๆ ไปรู้จักใบเตยหอมค่ะ เราจะไปดูใบเตยหอมด้วยกันในรายการ Food Work ค่ะ
เนี่ยบรรยากาศแบบนี้เลยนะ
ครับ
แบบรายการคุณเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่เดี๋ยว
นี่ได้เขาได้ออกโรงแล้วเนี่ย
ตอนนี้เป็นช่วงเขาเป็นตัวเอกครับเราต้องยอมเขาตอนนี้
ครับผมลองปล่อยเขาไหมฮะ
ช่วงเดินสวน เราปล่อยลองปล่อยไปก่อนอ่ะไปเลยลูกไปไปไป
ลงน้ำไหม
ไปไปเขา
ลงน้ำแน่เลยพี่
ผมว่าลงแน่เลยเอากลับมาก่อนเอากลับมาก่อนไม่ไปไม่ไปไม่ไปเดี๋ยวลงน้ำคุณแม่ครับแล้วรายการเกษตรอีซี่เนี่ยเป็นรายการเกี่ยวกับเรื่องเกษตรแน่นอน
<laughs> แน่นอนครับ
แต่ว่าการนำเสนอต้องไม่เหมือนใครอยู่แล้วถ้าเป็นคุณจริงๆแล้วนำเสนอในรูปแบบไหนครับ
<laughs> คือเราจะโฟกัสที่การอยากให้คนคิดว่าการเกษตรเนี่ยมันทำได้จริงๆแล้วมันก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆครับเราก็เลือกการเกษตรเฉพาะสิ่งที่มันทำได้จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยากเกินไป
คือบางทีบางคนคิดว่าทำเกษตรมันยากแบบว่าทำงานมาทั้งชีวิตเกษียณแล้วจะทำเกษตรได้ไหม
ผมว่าได้ครับเพราะว่า
อันนี้เลยถ้าดูเกษตรอีซี่
ใช่ถ้าเราเลือกให้มันเหมาะกับเราแล้วก็เหมาะกับสิ่งของที่เรามีสภาพภูมิประเทศที่เรามีภูมิอากาศที่เรามีในเมืองไทยเนี่ยมันทำได้ครับ
อันนี้นะครับก็คือใครที่สนใจเรื่องเกษตรลองไปดูอาจจะแบบมีไอเดียดีๆจากเกษตรอีซี่แน่นอน
แน่นอนครับผม
แล้ววันนี้ก็มากับ Foodwork ก็มาเกี่ยวกับเรื่องเกษตรแน่นอนแต่ว่าผมเป็นเกษตรแบบสายกินครับคุณเป้
เออดีครับผมก็ชอบกินครับ
นี
มาทำอะไรกันคะเนี่ยหนุ่มๆ
่ใครมา สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวผมขอแนะนำรู้จักก่อนนะครับอันนี้ คุณต้อมเป็นเจ้าของสวนใบเตยที่เรามาดู
คุณต้อม
ค่ะเตยหอมค่ะ
นี่เป็นไง
เตยหอม
ถ้าเป็นแบบเกษตร easy จะต้องถามยังไงอะมาถึงสวนแล้วอะ
เริ่มต้นยังไงครับถึงมาปลูกใบเตยสมัยก่อนเป็นอะไรมาก่อน
เมื่อก่อนเป็นสวนผักค่ะแล้วคราวนี้พอเสร็จแล้วผักเนี่ยเวลาเก็บเกี่ยวไปแล้วคือมันต้องหว่านใหม่ปลูกใหม่แล้วมันต้องใช้สารเคมีต้นทุนก็เยอะ
ครับ ครับ
เวลาแบบว่าตัดมาอย่างเงี้ยบางทีราคาไม่แน่นอน
อืม
อ่าฮะแต่ว่าเป็นใบเตยเนี่ยคือเราปลูกลงทุนครั้งหนึ่งมันอยู่ได้สามารถเป็น10 ปีแล้วไม่ต้องใส่สารเคมีหรืออะไรใช่
จริงเหรอ
เอ้ย
ค่ะ
ไอ้ต้นแค่นี้มัน10 ปีเลยเหรอ
ใช่ค่ะมันเวลาตัดครั้งหนึ่งต้นเก่ายังอยู่แล้วก็แขนงออกข้างๆอีก
แต่ที่
ขอบคุณคุณผู้ชมมากๆนะครับที่เข้ามาสู่รายการเกษตรอีซี่นะครับผม
ผิด นะครับพูดว่าเขาแหม
เข้าไปที่ฟู้ดเวิร์กกันดีกว่าคุยยาวเลยคุยยาว
เคิร์ฟปล่อยเลย curve เลยคุณอะ อยากรู้นิดนึงคือเคยไปที่เขาปลูกเตยแล้วเขาปลูกแบบให้มันลอยกลางน้ำอะลอยกลางแม่น้ำ
ใช่ค่ะแต่ว่าอย่างนั้นเวลาเก็บเกี่ยวมันจะลำบากมันไม่เหมือนดินดินเราสามารถไปเก็บเกี่ยวเหยียบย่ำอะไรยังไงก็ได้ง่ายกว่าค่ะ
อ๋อง่ายกว่า และคุณภาพรสชาติต่างกันไหม
ไม่ต่างกันค่ะเหมือนกันค่ะ
ไม่ต่าง ปกติเตยเราจะเห็นเตยทำอาหารกับเตยไหว้พระมันเหมือนกันไหม
ก็เหมือนกันค่ะแต่เตยไหว้พระมันคือต้นเล็กๆเขาตัดตั้งแต่ต้นเล็กๆนะคะ
พันธุ์เดียวกันเลย
พันธุ์เดียวกันค่ะเป็นเตยหอมเหมือนกันแต่อันนี้ก็คือเลี้ยงไว้ให้โตแล้วใบใหญ่หน่อยก็จะใช้ใบทำขนมห่อตะโก้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ
อ๋อ เราจะเลือกยังไงเราจะรู้ได้ไงว่าใบเตยที่แบบโตแค่ไหนถึงจะเหมาะถึงจะใช้ได้แล้วครับ
ก็คือใบเริ่มใหญ่ก็ใช้ได้แล้วค่ะเวลาระยะเวลาหลังจากการปลูกก็ประมาณ8 เดือนก็เริ่มเก็บเกี่ยวได้แล้ว
แต่นี้ดูง่ายมากนะครับการปลูกเตยใช่ไหมครับง่ายไหมครับ
ใช่ค่ะ ง่ายค่ะมันไม่ต้องอะไรเลยเช้ามารดน้ำเย็นรดน้ำนานๆถึงจะใส่ปุ๋ยครั้งหนึ่ง
งั้นคือขอแค่มีน้ำมาอยู่
ใช่
คิดง่ายๆ1 ไร่ได้เงินเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ถ้าตัดส่งก็ประมาณกิโลละ30 บาทแต่ว่าถ้าไปขายปลีกก็ประมาณ50 บาท
เขาถือว่าราคาดีนะ 30 บาทเพราะว่ามันฟังอย่างที่พูดกันมันไม่ต้องทำอะไรปุ๋ยก็ไม่ต้องใส่ไม่ต้องมาอะไร
ราคาดีนะ ใช่ไม่ต้องใส่ปุ๋ยด้วย
แต่ว่ามันจะลงทุนครั้งแรกมันจะสูงนิดนึง
อ๋อตอนลงทุนครั้งแรกคือมันต้องทำตรงนี้ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ ใช่
เสียงคอกแคกคอกแคกนี่ไม่ใช่เสียงเรือนะครับ
ครับผมเสียงหมาผมนี่แหละคือเขาอยากไปเนี่ย
ไม่ใช่เสียงเรือรดน้ำแต่อย่างใดนะครับ เสียงไข่ดาวครับ
คือเขาอยากลงแล้วเนี่ยผมก็ไม่รู้จะห้ามเขายังไงเขาจะลงก่อน
เขาดู happy กับการแล้วถ้าเกิดเราปล่อยเขาไว้เขาจะหลงอยู่ในสวนเตยไหมครับ
เอางี้ไหมเดี๋ยวบุ๊กจะปล่อยนะลูกไปไหนหนูก็ไปนะลูกอ่ะตามสบายเลยลูกอ่ะ ที่นี่ก็คือไม่มีสารเคมี
ไม่มีค่ะ
แสดงว่าเราเรียกได้ว่าเราเป็นเตยปลอดสาร
ปลอดสารค่ะ
นะงั้นปล่อยไข่ดาวได้ แนะนำดีกว่าวิธีเลือกมาทำขนมอะไรเงี้ยมันต้องเลือกยังไงถึงจะดี
แต่อย่างนี้ก็เริ่มใช้ได้แล้วค่ะใบใหญ่เริ่มเราก็เริ่มตัดได้แล้วก็ตัดธรรมดา
คือตัดเป็นใบอย่างนี้เลยเหรอปกติเราไปเจอเตยมันจะมาเป็นช่อไง
ตัดเป็นใบค่ะ เป็นต้นค่ะแต่อันนี้เป็นเตยตัดใบ
ก็คือตัดขายแค่นี้เลยเหรอ
ใช่ตัดขายแค่เนี้ยค่ะแล้วเราก็บรรจุแพ็คส่งเขา
อันนี้ได้ใช่ไหมใหญ่ถูกไหมอันนี้ใหญ่
ค่ะได้ค่ะก็เราก็ตัดแค่ให้ชิดเนี่ยค่ะมันก็ได้เหมือนกันหมด
อันนี้ก็ได้ใช่ไหมแปลว่าดูแบบใหญ่ๆได้หมด
ได้ค่ะได้เหมือนกันหมด ได้หมดค่ะสีเข้มๆคือสีอ่อนอย่างนี้คือตรงนี้มันเป็นยอดอะค่ะไว้ให้มันโตขึ้นมามันก็จะแตกอีก
ยอดใหญ่อันนี้อันนี้อ่อนๆเนี้ยเนี่ยสีอ่อนนี้ไม่เอา
แล้วต้องตัดแค่เฮี้ยนแค่ไหนหรือเหลือแค่ยอดอย่างเดียว
เหลือแค่ยอดอย่างเดียวค่ะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเตยอันนี้มันดีหรือไม่ดีหรือไงเราจะเช็คได้ไงดมหรือว่ายังไงปกติเตยก็ต้องกลิ่นเป็นหลักถูกไหม
ใช่ค่ะลองขยี้ดูเลยก็ได้ค่ะ
หอมกว่าที่เราเจอเมื่อเช้าคุณ ทิม เข้าจมูก
ผมว่าเมื่อเช้ามันขยี้กันทั้งบ้านแล้วไงครับแต่ที่นี
มันอยู่นานแล้วอันนี้มันให่ม่ๆเฮ้ยนี่หอม
แบบ ที่ยังไม่มีการขยี้
ไข่ดาวมาดูเดี๋ยวผมให้ไข่ดาวชิม
เขาจะกินใบเตยได้ไงพี่ผมไม่เข้าใจว่าหมาจะกินใบเตยได้ไง
ให้เป้ให้ครับ หมาผมได้กินทุกอย่าง
เอาไม่ใช่ไม่ใช่สายขนมไทยว่ะผมว่าน่าจะเป็นสายกอนองเบลอมากกว่า
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยดูหน้าด้วยว่าใครให้
เฮ้ย
เห็นไหมผมบอกแล้วหมาผมกิน
เฮ้ย มันดังเพราะอย่างนี้นี่เอง
นี่
ไอ้ไข่ดาวมันกินทุกอย่างนี่โอ้โหเอา
เป็นไง เป็นไง
ตัดกินด้วย
เมื่อเช้าเราก็สงสัยเรื่องแบบเตยมันกินได้ไหม
กินไม่ได้ค่ะ
ทำไมใบเตยมันถึงกินไม่ได้
คือก็เหมือนกับหญ้าพี่เรากินหญ้าไม่ได้เราก็ไม่ควรจะกินใบเตยได้
เอาเรายังกินหญ้าหวานได้เลยแทนน้ำตาลน่ะ
หญ้าหวานคั้นแล้ว
แต่หญ้าเราก็ไม่ได้เคี้ยวเป็นนี่
เอามาคั้นแล้ว
เราก็เอากากไปทิ้งเหมือนกัน
ชาวไทยดำ กินหญ้าป้องด้วยแกงกินเลยผมเจอมาแล้ว
ครับเขาก็กินได้ครับแต่มันก็ออกมาเป็นหญ้าป้องเหมือนเดิมไงครับ
ถ้าจะเอาแต่เถียงกันแบบนี้ วันนี้คงไม่ได้คำตอบแน่นอนครับ งั้นเดี๋ยวผมขอเสียสละเป็นคนชิมเองเลยละกัน
นิสัยของไข่ดาวมันมาจากหัวหน้าเลยแหละ
มันเหม็นเขียวใช่ไหมคะ
มันขมมามัน
ดีแล้วดีแล้วครับ
ทำไมเราไปคั้นน้ำเนี่ย
มันหอม
มันไม่ขมอ่ะไม่โออ่ะเหม็นอ่ะ
มันมีสาเหตุอยู่บางอย่างนะครับเหมือนกับพ่อแม่บอกว่าอย่าพูดตอนกินข้าว
เราควรจะฟังเขาใช่ไหมฮะไม่ควรจะฝืน
ใช่ครับ ใบเตยมันมีศัตรูพืชไหมครับ
เท่าที่ปลูกก็ไม่มีนะคะ
นู่นศัตรูพืชนู่นใบน่าศัตรูใบเตยเดินอยู่
อ๋อ อันนั้นเป็นออกแนวพรวนดินให้มากกว่านะฮะ
แล้วก็อ้วนก็เดินไม่ไหวก็ไปลุยโคลนให้มันขาติดดูนะก็เดินไม่ได้อ่ะ
แล้วก็โอ้สงสาร
อ๋อผมว่านี่ไงเขาเห็นเราสองคนใส่บูทไงเขารู้สึกว่ามันไม่เท่าเทียมมันต้องมีบ้างทำไมไม่มีบูทให้หนูล่ะ
ใช่ใส่บูท
ก่อนที่เราจะไปกินอาหารจากใบเตยกัน ดูสิครับคุณผู้ชมลูกสาวผมเลอะเทอะขนาดนี้ สงสัยต้องจับอาบน้ำกันหน่อยแล้วล่ะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ หลังจากดูรายการ Food Work เราก็ได้ไปรู้จักใบเตยหอมกันมาแล้วนะคะ และในสำนวนไทยก็มีสำนวนที่เกี่ยวกับกลิ่นเหมือนกันค่ะ วันนี้ครูปูจะพาน้องๆ ไปรู้จักสำนวน สวยแต่รูปจูบไม่หอมค่ะ สำนวนสวยแต่รูปจูบไม่หอม หมายถึงผู้หญิงที่มีรูปร่างหน้าตาสวยงาม แต่มีกิริยามารยาทและจิตใจที่ไม่สวยงามเหมือนหน้าตาค่ะ ซึ่งคนโบราณก็เปรียบเหมือนกับดอกไม้บางชนิด ที่มีสีสันสวยงามแต่ไม่มีกลิ่นหอม เช่นดอกทองกวาวหรือดอกชบาค่ะ สำนวนนี้นะคะมักใช้พูดถึงคุณลักษณะของคนเราค่ะ โดยเฉพาะผู้หญิงที่สวยแต่รูปจูบไม่หอมก็คือ ภายนอกอาจจะมีหน้าตาสวยงาม แต่มีจิตใจที่ชั่วร้ายแอบแฝง หรือไม่จริงใจกับใครนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ เราก็ได้ไปรู้จักสำนวน สวยแต่รูปจูบไม่หอมกันมาแล้วนะคะ และในช่วงฝึกทำข้อสอบ วันนี้เป็นข้อสอบ O-NET เรื่องคำบุพบท เราจะมาลองฝึกทำข้อสอบ O-NET วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปี 2562 ด้วยกันเลยค่ะ บ้านของคุณยายอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี คุณยายมีรายได้จากการทำสวนทุเรียน ฉันชอบไปเที่ยวบ้านคุณยายทุกปิดเทอม คำที่ขีดเส้นใต้ในข้อใดเป็นคำวิเศษ 1. ของ 2. ที่ 3. จาก 4. ทุก น้องๆ คะ ข้อใดเป็นคำวิเศษคะ เรามาดูด้วยกันทีละข้อนะคะ ตัวเลือกที่ 1 คำว่าของ เป็นคำบุพบท แสดงความเป็นเจ้าของ ตัวเลือกที่ 2 คำว่าที่ เป็นคำบุพบท บอกตำแหน่ง ตัวเลือกที่ 3 คำว่าจาก เป็นคำบุพบทที่บอกเครื่องมือที่ใช้ทำ ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือข้อที่ 4 คำว่าทุกเป็นคำวิเศษค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ ตอบกันถูกต้องไหมคะ เราก็ได้ไปลองฝึกทำข้อสอบ O-NET วิชาภาษาไทยกันมาแล้วนะคะ และตอนนี้ตอเตยก็พร้อมแล้วที่จะพาน้องๆ ไปเรียนรู้วิธีการตัดใบเตย เพื่อนำมาทำกระทงขนมค่ะ เราจะไปดูด้วยกันในรายการทุกทิศทั่วไทยค่ะ
คุณอรนิตและคุณผู้ชมคะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่ที่หมู่ 4 ชุมชนบางแวกเขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานครค่ะ ใบเตยที่อยู่ในมือของดิฉันนะคะ ไม่ใช่แค่มีกลิ่นหอมอย่างเดียวค่ะ แต่ยังสามารถสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนบางแวกนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นอะไร เดี๋ยวต้องติดตามกันค่ะ วันนี้ดิฉันตามป้าเดือนกลีบพุทราไปตัดใบเตยที่อยู่ในสวนขนาดเล็กของชุมชนบางแวกค่ะป้าเดือนบอกว่ารับจ้างตัดใบเตยสำหรับทำกระทงขนมมานานแล้วค่ะ โดยจะเลือกตัดใบเตยที่มีขนาดกว้างสักหน่อยค่ะ ประมาณ 2 นิ้วขึ้นไป และตลอดช่วงเวลาที่ดิฉันตามป้าเดือนไปตัดใบเตย ก็จะได้กลิ่นหอมๆของใบเตยโชยมาเป็นระยะค่ะ เราสามารถตัดใบเตยได้ทุกวันไหมคะ
ได้ทุกวันเพราะหลายสวนค่ะ ถ้าสวนเดียวไม่พอค่ะ คือตัดสวนนี้เสร็จก็ไปสวนอื่น
มันต้องมีไหมว่าต้องควรตัดตอนเช้าตอนเที่ยง
ถ้าตอนเช้าก็จะเหมาะแดดไม่ร้อน อากาศดีก็ตัดได้ง่าย ถ้าแดดร้อนก็คือจะเป็นเตยที่เราลำบากตัดลำบาก แล้วใบก็จะไม่สวย
ใบเตยที่ป้าเดือนตัดในวันนี้ก็จะนำไปส่งให้กับป้ามลิวันพรหมมา ประธานชุมชนหมู่ 4 ชุมชนบางแวก เพื่อนำไปทำกระทงค่ะ ป้ามลิวันบอกว่าจุดเริ่มต้นในการยึดอาชีพด้วยการทำกระทงใบเตย เนื่องจากภายในชุมชนมีสวนเตยเป็นจำนวนมาก จึงเป็นอาชีพเลี้ยงคนในชุมชนมาหลายสิบปีแล้วค่ะ อยากทราบว่าทำไมถึงมาทำอาชีพกระทงใบเตยอะคะคุณป้า
เพราะว่าเรามีสวนเตยเยอะค่ะมันมีวัตถุดิบอยู่ในชุมชนอยู่แล้วใช่ไหมคะเมื่อก่อนก็ไม่เห็นว่ามีใครทำประโยชน์อะไรพอดี เราเห็นมีลูกค้าบอกว่าอยากจะได้เมื่อก่อนใช้ใบตองทำกระทงใส่ขนมตะโก้ทีนี้เขาอยากจะได้ใบเตย พวกเราพอดีมีใบเตยอยู่แล้วก็เลยทำเป็นใบเตยขึ้นมาก็เลยเป็นอาชีพเลี้ยงดูชุมชนมาประมาณ10 กว่าปีแล้วค่ะ
ได้ข่าวว่าคุณป้ายัง กระจายรายได้สู่ชุมชนยังไงคะ
ก็คือ พวกแม่บ้านพวก พี่ๆป้าๆที่เขาอยู่กับบ้านใช่ไหมคะที่ไม่ได้ทำงานข้างนอกเนี่ย เขาก็เอาตรงนี้ไปทำแล้วก็ งานตรงนี้คือมันได้ดูแลบ้านดูแลลูกหลานทำงานบ้านไปในตัวไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายออก ไปข้างนอกค่ะมันก็คือดีอย่างเป็นอาชีพ จะว่าเสริมหรือหลักดีอะคะ
อาชีพหลัก
เป็นอาชีพหลักของชุมชนกันแล้วกันเพราะว่าเขามีรายได้ตรงนี้ที่ยั่งยืน
การทำกระทงใบเตยเป็นงานฝีมือค่ะและไม่ต้องออกแรงเยอะเด็กหรือแม้แต่คนสูงวัยอย่างคุณยายจำรัดจันเหลืองที่แม้จะมีอายุมากถึง81ปีแล้วแต่คุณยายจำรัดก็ยังสามารถทำกระทงใบเตยได้อย่างคล่องแคล่วค่ะ
ทำตั้งอายุ42อ่ะนี่เท่าไหร่อายุเท่าไหร่แล้ว80กว่าแล้ว
โอ้40 กว่าปี
รับจ้างเขาทำเรื่อยมาเนี่ย ตั้งแต่พันละ5 บาทแล้วก็ไป8ไปขึ้นเรื่อยมาเนี่ย
สำหรับวิธีการทำกระทงใบเตยก็ไม่ยากค่ะแต่เพื่อให้เกิดความรวดเร็วจึงต้องแบ่งการทำงานกันเริ่มตั้งแต่การแยกขนาดใบตัดแบ่งเป็นช่องและจากนั้นก็ตัดแต่งใบเตยซึ่งขั้นตอนนี้ต้องอาศัยความชำนาญสักหน่อยสำหรับการกะระยะในการตัดเพื่อให้แต่ละช่วงมีขนาดเท่าๆกันกระทงจะได้มีรูปทรงที่สวยเวลานำไปพับ ส่วนขั้นตอนสุดท้ายก็เป็นการพับให้เป็นรูปกระทงและนำไม้มากลัดค่ะ ส่วนลูกค้าก็จะมีเจ้าประจำทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดค่ะโดยจะขายในราคาที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับขนาดอย่างขนาดเล็กสุดราคา250 บาทต่อกระทง 1,000 ชิ้นแต่ละวันจะมียอดสั่งซื้อเข้ามาเป็นหมื่นๆเลยล่ะค่ะทำให้มีรายได้ต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ 50,000 บาทเมื่อกระจายรายได้ให้กับคนในชุมชนก็ตกคนละหลายพันบาทต่อเดือนเลยทีเดียวค่ะ นี่แหละค่ะก็เป็นกระทงใบเตยฝีมือของดิฉันเองค่ะต้องบอกเลยว่าเป็นกระทงที่ทำได้ไม่ยากเลยนะคะคุณผู้ชมถ้าใครสนใจก็สามารถมาเรียนรู้วิธีการทำกันได้ที่หมู่ 4 ชุมชนบางแวกเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานครค่ะที่นี่เขาสอนกันฟรีค่ะคุณผู้ชมคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ หลังจากดูรายการทุกทิศทั่วไทย เราก็ได้ไปเรียนรู้วิธีตัดใบเตยเพื่อนำมาทำกระทงขนมกันมาแล้วนะคะ ซึ่งก็สามารถสร้างรายได้ได้อีกด้วยนะคะ น้องๆ คะ ตอนนี้ครูปูก็อยากจะชวนน้องๆ มาฝึกเขียนและใช้คำไทยให้ถูกต้องในข้อความนี้ค่ะ ใบเตยมีกลิ่นหอม และสามารถสร้างรายได้ด้วยการนำไปทำกระทงขนม อีกครั้งนะคะ ใบเตยมีกลิ่นหอม และสามารถสร้างรายได้ด้วยการนำไปทำกระทงขนม น้องๆ คะ เขียนสะกดอย่างไรคะ คำแรกคำว่ากลิ่น เขียนสะกดอย่างไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอกคำตอบก็คือกอไก่ ลอลิง สระอิ ไม้เอก นอหนูค่ะ คำที่สองรายได้คำว่าราย เขียนสะกดอย่างไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอกคำตอบก็คือ รอเรือ สระอา ยอยักษ์ค่ะ และคำที่สามกระทง กระ เขียนสะกดอย่างไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอกคำตอบก็คือกอไก่ รอเรือ สระอะค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ เขียนสะกดกันถูกต้องไหมคะ เมื่อเรารู้วิธีการเขียนสะกดที่ถูกต้องแล้ว เรามาดูความหมายของแต่ละคำด้วยกันเลยค่ะ คำแรกนะคะคำว่ากลิ่นมีความหมายว่าสิ่งที่รับรู้ได้ด้วยจมูก เช่น หอม เหม็น หรืออื่นๆ ค่ะคำที่สองนะคะ รายได้มีความหมายว่าเงินหรือผลประโยชน์ที่ได้รับค่ะ และคำที่3คำว่ากระทง มีความหมายว่า ภาชนะที่ทำด้วยใบตองหรือใบไม้ ยกขอบสูงสำหรับใส่ของค่ะ น้องๆ คะ เมื่อเรารู้ความหมายแล้ว อย่าลืมนำไปใช้ให้ถูกต้องนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณต.เตย ที่มาเป็นผู้ช่วยครูปูในการพาน้องๆ ไปเรียนรู้ภาษาไทย ผ่านเรื่องราวต่างๆ ที่น่าสนใจ เห็นไหมคะว่าภาษาไทยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในหนังสือ หรือในห้องเรียนเท่านั้น แต่ภาษาไทยอยู่รอบๆตัวเราค่ะ มาเรียนรู้และเก่งภาษาไทยไปด้วยกันในรายการภาษาไทยไม่จำกัด พบกับครูปูได้ใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ